พี่เกดขาอยากอุทิศบุญกุศลให้กับแม่ผู้ล่วงลับจากไป ปกติแล้วเนี่ยหนูจะใส่บาตรอยู่เป็นประจำแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ใส่ แต่สิ่งที่หนูทำอยู่ทุกๆวันคือสวดจักรพรรดิเลยอยากทราบว่าในส่วนนี้เราจะอุทิศบุญกุศลไปให้แม่ได้ไหมและแม่จะได้รับหรือเปล่า ถ้าจากการฟังคำสอนของหลวงตาม้าพระวรงคตวิริยธโรคำตอบคือแม่ได้บุญอย่างแน่นอนค่ะ กลับมาตรงนี้ก่อนนะคะว่าการจะอุทิศบุญกุศลเนาะอันนี้คำถามของหนูคือแม่จะได้รับบุญกุศลที่หนูอุทิศไหม มามองให้เห็นความเคลื่อนไหวกันค่ะว่าหนูมีการสร้างกุศลเพื่อให้เกิดผลบุญอย่างใดอย่างหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่น ก่อนหน้านี้หนูใส่บาตรหนูรู้สึกว่าหนูได้ทำบุญได้สร้างบุญหนูมีความอิ่มใจ หนูมีความรู้สึกสบายใจว่าได้ลงมือทำกิจกรรมที่ก่อให้เกิดแสงบุญ จากนั้นก็นึกน้อมนะคะ อุทิศบุญกุศลโดยอาจจะมีสักขีเป็นพยานคือพระสงฆ์ที่รับพรอยู่ตรงหน้าก็ขอพระสงฆ์ตรงข้างหน้านะคะ ช่วยนำพาบุญกุศลอันนี้ส่งให้ถึงคุณแม่หนูขอ หรือเราไปกรวดน้ำหลังจากใส่บาตรเสร็จเนี่ยเราก็จะบอกพระแม่ธรณีช่วยนำบุญกุศลไปส่งให้ มันจะมีกิจกรรมสร้างแสงบุญนะคะ แล้วก็มีคนที่เรารู้สึกว่าจะช่วยนำพาแสงบุญไปส่งให้กับแม่เรา เราก็รู้สึกว่าการใส่บาตรนั้นน่ะ มีเขาเรียกว่า มีความสมบูรณ์ของการอุทิศบุญกุศลหรือส่งแสงบุญเนี่ยไปให้กับแม่เราได้อย่างสมบูรณ์เรียบร้อย เป็นสมการที่แบบเหมือนค่อนข้างจะสมบูรณ์ว่าโอเค เราสร้างกุศล มีพระสงฆ์มีการกรวดน้ำมีการนึกอุทิศบุญกุศล แล้วก็ส่งบุญไปให้ได้ แต่พอมาสวดจักรพรรดิเนี่ยกิจกรรมเนี่ยไม่มีบุคคลที่สองก็คือมีแค่ตัวเรา แต่จริงๆแล้วยังมีสักขีพยานก็คือหลวงปู่ดู่หลวงตาม้าเหล่าภพภูมิเทวดาเนี่ยแหละค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ แสงบุญเนี่ย มันเกิดขึ้นเราต้องมีกิจกรรมที่สร้างกุศลกรรมที่ให้เกิดแสงบุญ ใส่บาตรก็เป็นหนึ่งกิจกรรมที่ทำให้เกิดแสงบุญเพราะสร้างความปิติใจให้ สวดจักรพรรดิแล้วเกิดความปิติใจอิ่มใจ แล้วก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธากับหลวงปู่ หลวงปู่ก็จะเป็นสักขีพยานเป็นอีกหนึ่งนามธรรมหรือบุคคลที่3ในชีวิตของเราว่าจะช่วยนำพาบุญกุศลตรงเนี้ยไปส่งให้ถึงคุณแม่ของหนูนั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วตัวพี่เกดเนี่ยนะคะก็จะเชื่อว่าการจะแผ่บุญออกไปได้เราต้องมีบุญก่อน แล้วบุญจะมาจากไหนก็คือการที่ตัวเราได้ลงมือทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งที่สร้างความอิ่มเอมใจสบายใจเบาใจมีจิตที่ผ่องแผ้วผ่องใสอยู่ในคลื่นบุญนะคะ จากกิจกรรมที่เราทำอยู่จากการสวดจักรพรรดิก็ได้ถวายสังฆทานก็ได้ หรือไปใส่บาตรหรือไปยกช่อฟ้าไปปล่อยปลาช่วยคนข้ามถนน อะไรที่ทำแล้วเรารู้สึกว่าเรารู้สึกดีกับสิ่งที่เราทำนะคะ อารมณ์ที่ดีคืออารมณ์บุญอารมณ์เบาอารมณ์สบายตรงนี้มันเกิดขึ้น ก็มีแสงบุญเกิดขึ้น คราวนี้การที่แม่จะได้รับหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเรานึกน้อมส่งไปไหมเพราะฉะนั้นจริงๆเรามีแสงบุญอยู่ตลอดเวลานะคะ แม้จะไม่ใส่บาตรนะคะ แค่สวดมนต์หรือส่งยิ้มหรือช่วยเหลือใคร ตักข้าวให้ใครแล้วคนนึงเนี่ยเขาก็รู้สึกแบบโอ้ขอบคุณมากเลยนะคะให้เงินขอทานนะคะแล้วขอทานเนี่ยรู้สึกขอบคุณเราแล้วเราก็อิ่มใจจากการที่ ให้เงินขอทานตรงนั้นเนี่ยความอิ่มใจตรงนั้นล่ะค่ะคือคลื่นของบุญนะคะคลื่นก็คือเป็น พี่เกดว่ามันก็เป็นเหมือนรูปแบบความรู้สึกหรือพลังงานอย่างหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่า มันดีจังเลยนะคะอารมณ์ที่รู้สึกดีตรงนั้นความรู้สึกดีๆตรงนั้นคือความรู้สึกที่อยู่ในโซนดีอยู่หรืออยู่ในโซนบุญเนี่ยแหละค่ะพี่เกดก็มองว่าตรงนั้นแหละเรามีแสงบุญละคราวนี้การแผ่ไปให้ก็คือนึกน้อมนะคะว่าอยากจะอุทิศให้คนนั้นคนนี้อันเนี้ยก็ได้แสงบุญเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยองค์ประกอบในการอุทิศบุญกุศลก็กลับมาที่สมการนี้ดีกว่านะคะว่า ไม่ว่าเราจะแผ่ บุญไปให้ใครอุทิศบุญไปให้ใครก็ตาม 1 เราต้องมีบุญก่อนนะคะต้องสร้างบุญนะคะสร้างบุญอย่างง่ายๆนะคะก็คือการสวดจักรพรรดิเนี่ยแหละค่ะหรือถ้ามีกำลังมากกว่านั้นในการที่จะสละทรัพย์นะคะก็อาจจะทำบุญตรงนู้นทำบุญตรงนี้เกิดเป็นกุศลกรรมที่สร้างแสงบุญได้พวกนี้เราก็มีบุญสวดมนต์ก็ได้บริจาคก็ได้ทานศีลเนกขมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาพวกนี้ล้วนแล้วแต่เกิดการสร้างบารมีสร้างแสงบุญทั้งนั้นเลยเราทำบุญได้หลายอย่างมากเลยนะคะมีกิจกรรมที่สร้างแสงบุญอันที่2คือนึกน้อมส่งบุญกุศลอันนั้นนะคะก็นึกว่าเราจะส่งให้ใครแต่โดยรวมๆเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยหลวงตาก็จะสอนให้กับภพภูมิทั่วทั้ง3แดนโลกธาตุโลกของวิญญาณโอปาปติกะสัตว์และมนุษย์ทั้งหมดทั้งมวลที่ยังเวียนว่ายตายเกิดทั่วทั้ง3แดนโลกธาตุผู้คนสิ่งของที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราทั้งหมดนะคะอันเนี้ยก็จะเป็นการอธิษฐานแบบรวมๆเท่ากับว่าเราอุทิศให้หมดเลยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ตั้งแต่อดีตชาติยันปัจจุบันชาติเนี่ยเราก็แผ่ให้ได้นะคะเพราะฉะนั้นอันที่1คือสร้างแสงบุญอันที่2คือนึกน้อมว่าจะส่งไปให้ใครนะคะนั่นแหละค่ะการแผ่บุญหรืออุทิศบุญก็สำเร็จแล้วถ้าจะให้รู้สึกถึงความมั่นใจได้ว่ามันน่าจะได้ไปนะคะกรวดน้ำเพื่อให้พระแม่ธรณีเป็นสักขีพยานหรือนึกถึงสมมุติสำหรับคนสวดจักรพรรดิก็นึกถึงหลวงปู่ดูให้ท่านเป็นสักขีพยานดังนั้นแล้วไม่ประมาทในบุญแล้วก็ไม่ประมาทในกรรมกันนะคะอยากให้ทุกๆคนรู้ว่าแสงบุญเนี่ยเกิดขึ้นได้ไม่ยากและมันเกิดขึ้นทุกครั้งที่เราสร้างความปิติความอิ่มละไมความปลาบปลื้มในขึ้นในหัวใจของตัวเราเวลาเราสวดมนต์แล้วเรารู้สึกอิ่มละไมเรารู้สึกดีเรารู้สึกเกิดความสงบความรู้สึกที่ดีคือคลื่นบุญทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยอาจจะร้องเพลงนะคะบางคนอาจจะทำความดีอย่างอื่นช่วยคนเก็บของช่วยคนข้ามถนนนะคะช่วยคนตาบอดโอนไปช่วยมูลนิธินู้นมูลนิธินี้ อะไรที่ขึ้นชื่อว่าความดีคือกิจกรรมกุศลกรรมที่เกิดขึ้นแล้วสร้างแสงบุญเรามีแสงบุญกันในทุกๆวันเลยการไม่ประมาทในบุญและรู้ถึงแหล่งบุญว่าเรามีบุญจากตรงไหนเนี่ยนะคะ มันจะทำให้เราไม่ question นะไม่ได้รู้สึกว่าฉันจะมีบุญมากพอที่จะส่งเหรอ มีไม่มากพอนะคะ นึกถึงหลวงปู่ด้วยความศรัทธาเลื่อมใส หลวงตาบอกว่านึกถึงสิ่งใดสิ่งนั้นมาที่เรา หลวงปู่คะ หนูนึกถึงหลวงปู่ด้วยความนอบน้อมขอกำลังของหลวงปู่ผ่านรูปนามของหนู แล้วแผ่ออกไปอุทิศให้กับคุณแม่ของหนูนะคะ หลวงปู่ให้ดวงจิตกับของคุณแม่ของหนูนะคะ ได้ไปกับแสงบุญของหลวงปู่ มีหลวงปู่ชี้นำทางในการเวียนว่ายตายเกิดฝากอบรมสั่งสอนชี้นำดวงจิตคุณแม่ด้วยนะคะ อันเนี้ยก็จะเป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะคะ ที่พี่เกดว่าจริงๆพวกเราหลายๆคนถ้าฟังหลวงตาก็จะรู้อยู่แล้วแหละว่ามันสามารถส่งบุญให้กันได้แบบนี้ การส่งบุญเนี่ยค่ะ บางทีเราอาจจะผูกติดกับกิจกรรมที่เรารู้สึกว่ามันต้องเกี่ยวข้องกับพระเกี่ยวข้องกับวัดถึงจะมีแสงบุญ แต่จริงๆบุญเนี่ยค่ะคือกิจกรรมที่เป็นในเชิงกุศลทั้งหมดที่เราทำเนี่ยมันมีแสงบุญเกิดขึ้น ฉะนั้นแล้วอยากให้การอุทิศบุญกุศลสมบูรณ์นะคะ สร้างกิจกรรมที่ตัวเราเนี่ยมีจิตอันเป็นกุศล คือเป็นจิตที่รู้สึกดี รู้สึกถึงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ อันที่สองนึกน้อมครูบาอาจารย์แล้วแผ่กำลังออกไปนะคะ อันที่สามก็คืออย่าลืมเนาะประคองอารมณ์ให้โอเคโอเค อารมณ์ที่มันเบาๆชิวๆในตอนที่จะอุทิศบุญกุศลนั่นแหละค่ะ คือสมการคือกุญแจสำคัญที่จะทำให้การน้อมบุญแผ่บุญของเรานั้นทรงประสิทธิภาพ ยังไงก็ขอเป็นอีกหนึ่งแรงนะคะ น้อมส่งกำลังไปให้คุณแม่ของหนูทุกครั้งที่สวดมนต์ด้วย ทุกครั้งที่สวดมนต์ขอคลื่นพลังงานอันมหาศาลของหลวงปู่ดูนะคะ ส่งผ่านเพื่อนๆทุกๆคนที่มีจิตที่เป็นกุศลนะคะ หรืออยู่ในคลื่นบุญเนี่ยได้นำกำลังตรงนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ตลอดเวลา หวังว่าจะได้ไอเดียและได้คำตอบคาใจนะคะ ขอบคุณคำถามจากช่องถ้อยวจีชะนีฆราวาสด้วยค่ะ สาธุค่ะ
อายุ วัณโณ สุขัง สลัง
สาธุ